ร่วมเปิดศึกโดย อิชิตันกรีนทีน้ำชาเขียวรสน้ำผึ้งผสมมะนาว ฟูโอคาริล 40 plus ปีไนซ์เนเชอรัลสกินทรีทเมนต์ชาวเวอร์เจล ดีดีครีมกันแดดแตงโมและเซรั่มขิงดำจุราเฮิร์บ
เอาละครับคุณผู้ชมครับกลับมาเปิดศึกกันต่อครับ
ค่ะอยากรู้จังเลยว่าจะเป็นเรื่องดีหรือร้ายถ้าอย่างนั้นเปิดศึกข้อที่2
ราศีใดในช่วงนี้ใช้เงินมือเติบ
มายาตอบว่า
ราศีมีนทำไมต้องมีน
คือช่วงนี้ก็เอาจริงๆคือทำงานเยอะเป็นคนที่ทำงานเยอะแล้วก็มันมีเงินเยอะเราด้วยความ
นี่แน่นี่แน่
ใช่ด้วยความเป็นวัยรุ่น
นี่ทำงานเยอะมันเลยมีเงินเยอะ
แล้วก็ด้วยความเป็นวัยรุ่นแล้วหนูเป็นคนที่แบบ
F ง่าย
F ง่ายด้วยแล้วก็เป็นคนที่ใจดีใจอ่อนเวลาไปกับเพื่อนถ้าสมมติไปแบบ hang out อะไรอย่างเงี้ยเรา
เปย์เหรอสายเปย์เหรอ
มีเท่าไหร่แล้วก็ ตื่นมาทีเงินหายบัญชีไปแบบ
เยอะเลยใช่ไหม จริงป่ะ
แม่นั่งอยู่แม่รู้แล้วนะตัวนี้ประมาณนั้นว่าเป็นคนที่ทำงานเยอะแต่ว่า ใช้เยอะเหมือนกัน
โอเคคิดว่าเป็นตัวเองอ่ะ
แล้วไปตอบว่า
ราศีกันทำไมต้องกัน
ที่ว่าเขาคือสายเปย์ที่แท้
สายเปย์ที่แท้ทรู
เขาคิดว่าอยากได้อะไรซื้อได้หมด
พี่ไปนี่ตกใจนะวันนี้คนนึงอ้าวพรุ่งนี้เป็นคนนึงอะไรเงี้ยงงเลยนะ
ก็คือ step
step
แต่ละวัน
เพื่อนเขาเยอะเพื่อนเขาเยอะ
ศัตรูก็เยอะ
ศัตรูก็เยอะ
ทุกวันนี้ก็ทำงานเก็บเงินเพื่อไว้เปย์
ค่ะ
นะคะ
ไม่รู้จะแก้ตัวไปทำไม
ดูจากลักษณะแล้ว
ทุกคืนต้องมีการใช้จ่าย
ต้องมีการใช้จ่ายแปลว่าใช้จ่ายแบบบางทีก็ไม่รู้ตัว
น้องเขารู้จริงอ่ะไปรู้จริง
ครับผม
แล้วนกตอบว่าราศี
ราศีกัน ทำไมต้องกัน
เหมือนกันเลยครับ
ใช่จ้ะ
ก็เอาตรงเลยพี่ปอมแปมน่าจะชอบซื้อ
โอ้
ชอบซื้อความสุขให้กับตัวเอง พี่ปอมแปมเขาเป็นคนที่อัธยาศัยดีเป็นคนที่น่าจะชอบความสุข ถ้ามีความสุขที่ทำ ถ้าบางสิ่งบางอย่างที่ทำให้เขามีความสุขได้เขาก็น่าจะซื้อแล้วก็เปย์
ให้
ใช่ให้อย่างเดียว ใช่ครับ
แบบสายแบบใจ
ใช่ครับ
ก็ใช่ใช่ใช่
ตอบก็อย่างนั้นก็ได้จบ
มันเป็นแบบคือตอนเราไม่ได้มีภาระไงตอนนี้ไม่ได้มีภาระไม่ได้แบบไม่ได้มีหนี้สินอะไรแล้วเรื่องเนี้ย
ความสุขความสุข
แล้วก็จากการใช้ชีวิตก็ไปวันไปพุ่งอ่ะ
เอาวันนี้ให้มีความสุขไว้ก่อน เปิดแล้วเปิดแต่ว่าราศี
ราศีมังกรทำไมต้องมังกร
คนที่มันจะใช้เงินมือเติบได้อะมันต้องเป็นคนมี แต่หนูรู้สึกว่าพี่ปอยฝ้ายอะเขาอะเก็บมาเยอะแล้ว ในยุคที่เขาแบบเก็บแบบที่เขาแบบ
จังซีมันต้องถอนจังซีมันต้องถอน
ไม่ได้เก็บเลยนะ ช่วงนั้นใช้อย่างสิ้นเปลืองเลยนะ
เนี่ยช่วงนี้เขาก็ยังเป็นอย่างนั้นอยู่
เหรอ
จากดูจากทรงแล้วไม่น่ามีเงินเก็บดูจากทรงแล้วน่าจะเป็นพี่ปอยหวานนี่แหละที่น่าจะเป็นคนใช้เงินมือเติบ
ค่ะ
ฉีกเลยนี่ฉีก
มาถึงแจ็คแล้วแจ็คตอบว่าราศี
พิจิกทำไมต้องพิจิก
คือได้มีโอกาสเล่นละครกับคุณจุ๊บจิ๊บ
ครับ
ทางช่อง3นี่แหละแล้วก็แบบเห็นชีวิตเขาแบบเอ้ยช่วงนี้หันมาเอาดีทางด้านรถ ทำรถเต้นรถมือสองนี่นั่นอะไรเงี้ยค่าใช้จ่ายบางทีแบบอาจจะโดนรถประกอบปลอมมั่งแล้วก็ช่วงนี้ใช้เงิน
บ้าง
เขาอ่ะก็ช่วงนี้ใช้เงินเยอะมาก มีไปเมืองนอกช้อปปิ้งแบบโอ้โหเห็นเขาเล่าให้ฟังหลายบาทเลย
จริงมาก
เพราะช่วงนี้แกก็แบบ
อู้ฟู่เหรอ
อู้ฟู่อ่ะอู้ฟู่อ่ะ
แล้วเราอ่ะไม่อู้ฟู่เหรอ
อันนี้เน้นยืมคน เสื้อผงเสื้อผ้าอะไรยืมคนเพราะว่าเราประหยัดไว้ครับ
แล้วเสื้อตัวนี้ยืมใครมา
อันนี้นิกกี้ครับนิกกี้ให้ยืมมาครับแล้วก็อย่างหนึ่งก็คืออยากจะเตือนพี่จุ๊บจิ๊บว่าช่วงนี้ใช้เงินระวังหน่อย
คิดว่าเป็นจุ๊บจิ๊บ
ขอบคุณครับ
พี่พรตอบว่า
ราศีมิถุนทำไมต้องมิถุน
ก็เพราะว่าเวลามารายการนี้ที่ไรอ่ะมักจะได้อะไรแบบ
ไม่ดีเหรอ
ชอบโดนแบบว่า
ไม่ดี
เจ็บป่วย
เดี๋ยวก็โดนข่มขืนเดี๋ยวก็เจ็บป่วยก็เลยคิดว่าน่าจะเป็นตัวเองด้วย
อันนี้ค่อยได้เป็นใช้มือเติม
ใช่แล้วเดี๋ยวเพราะมันต้องไปเมืองนอกไงมันก็เลยรู้สึกว่าต้องอาจจะมีเงินที่ต้องใช้ด้วยหรือเปล่า
ค่าบ้านค่านู่นค่านี่
แต่เมื่อเป็น fixed cost ไม่รู้ว่าเรียกว่าเงินเติบหรือเปล่าอะไรเงี้ยแต่ก็อย่างคล้ายๆจะคล้ายๆของคุณประแปมนิดนึงเรื่องแบบจ่ายไปเรื่อย
ก็ต้องซื้อเครื่องดื่มไงซื้อเครื่องดื่ม
แล้วก็เป็นแบบว่าน้องมาย่าด้วยที่แบบว่าชอบ
ซื้อเครื่องดื่ม
จ่ายสปอร์ตอะไรอย่างงี้ก็จะเป็นอย่างนั้น
พูดถึงสองคนนี้ลองนัดเจอกันสักคืนไหมสายดื่มไงสายดื่ม
เฮ้ยเขาเลิกดื่มแล้วพี่ปาเขาไม่ดื่มแล้วนี่
ตอนนี้ไม่ดื่มแล้วเพราะว่าไม่
หนักเลยมันเคยติดหนักเลยอ่ะ
ไม่ไหวแล้วไม่ไหวแล้วถ้าดื่มนี่อันตราย
พังแล้วค่ะเครื่องพังแล้วค่ะ
มันห้ามใจได้
เก่งมาก
แรกๆก็ปรับตัวยาก 3-4 เดือนก็เริ่มโอเคแล้ว
กี่ปีแล้ว
แรกๆตอนร้องเพลงสมัยก่อนผมก็ต้องกึบก่อนค่อยขึ้นเวทีบิวอารมณ์อะไรอย่างเงี้ย
ไปตอบว่าราศี
ราศีมิถุนทำไมต้องมิถุน
นี่เคยทำงานกับลูกสาวค่ะเป็นแม่ทำงานด้วยกัน
อ๋อเหรอ
ถ่ายละครด้วยกันก็เขาเป็น
แล้วเป็นแม่ลูก
ใช่
โอ้โห
เขาเวลาเขาไปกองละครก็จะซื้ออะไรไปฝากแล้วช่วงนี้เขาก็ทำเพลงลงทุนเองทุกอย่าง
อ๋อไหนลองแม่อวยกับลูกนิดเรื่องเพลงของเขา
ลงทุนเองเหรอ
ใช่
ขอให้เจริญรุ่งเรืองนะลูกนะถ้ามีงานเยอะๆก็เรียกแม่ด้วยนะ
ได้เลย
เฮ้ยลอง feat กันดู
ลอง feat กันเพลงนึงดิ
เคย feat แล้วเหรอ
เพลงอะไรตอนนั้นอะ
ตอนนั้นเป็นเพลงละครเลยที่พันช้ำ
อ๋อเหรออ๋อดูดี
ยายปะแปมตอบว่าราศี
ราศีธนูราศีธนูทำไมต้องธนู
มือเติบเหรอ
ก็หามาได้แล้วก็เอาไปให้เขาใช้ มันจะได้มีสภาพหยินหยาง balance
ดูทรงแล้วไม่น่าเอาเงินให้พ่อแม่นะ
เอาเงินให้พ่อแม่
ใครบอก
ให้แม่
เขาให้
อ๋อให้แม่แต่ไม่ให้พ่อ
พ่อมีเยอะแล้วก็เลยให้แม่บ้างก็แบ่งเบาภาระพ่อไงพ่อจะไม่ต้องให้แม่
อ๋อเขาบอกว่าเขาเนี่ย พ่อเนี่ยทำงานได้อยู่แต่แม่ชีวิตเขาไม่เคยทำงานเลยตั้งแต่ได้กับเราเนี่ยแม่เขาแต่ก่อนเขาเป็นช่างพอเป็นช่างเสริมสวยอะแต่ว่าพอเราได้เขาแล้วเนี่ยเราก็ไม่ให้เขาเป็นช่างเขาเราเลี้ยงเขามาตั้งแต่นั้นน่ะ เราก็เลยเอ้ยให้แม่เถอะ ส่วนเราอะยังหาได้อยู่
อย่างลุงลงอะ สัมภาษณ์หลายทีแล้วแกโปรเจกต์เยอะได้คืนบ้างไม่ได้คืนบ้างก็ไม่ค่อยได้คิดเรื่องนี้
ส่วนใหญ่ไม่ได้คืน
มันเป็นเรื่องความสุขใช่ไหม
เจ๊อากางเต็นลงทุน100,000อีก100,000โอนไปอีก100,000โอนไปอีก150,000โอนไปอีก80,000เงินเข้าบัญชี600แต่เราทำเพื่อความสวยคนมา
นี่ไง เหมือนว่าใช้เงินมือเติบมันคือมันจ่ายไปเพื่อแบบโดยไม่หวังผลอะไรตอบแทนอย่างเงี้ย
พี่เขียวตอบว่าราศี
สิงห์ครับ
ราศีสิงห์ทำไมต้องสิงห์
ตัวเองเลย
ใช่เพราะว่าพี่ว่าช่วงนี้ ออกเยอะมากเลยเพราะว่าเรากำลังทำห้องอัดทำที่จะ
ใช้เงินเยอะไหมใช้เงิน
คล้ายๆลุงลงแต่ไม่ขายของเหมือนลุงลงแล้วครับแต่ตอนนี้ก็หมดไป2 ล้านกว่าแล้วยังไม่ได้เลย ยังไม่ได้โอนที่เลย
แต่มันก็ต่อสู้
เดี๋ยวนี่รับโปรดิวเซอร์ไหมเพลงแปลงอ่ะ
ใครอ่ะ
ข้างๆเนี่ยยายเนี่ย
จริงไหมเนี่ย
ผมเขาแปลงเพลงเก่งมาก
ขอสักเพลงได้ไหมฮะ
หากว่าเธอมีเงิน 2,000 และเธอนั้นไม่คิดขโมยของกัน พรุ่งนี้สายๆก็มา ผมบอกแล้วอย่าให้ร้อง
เอาไปอยู่ในค่ายเลยฮะ
นี่พี่ก็มีเพลงแปลงนะ
อะไร
หากเราต้องถูกฟัน
แน่
จะเป็นด้วยเหตุใด อยากให้เธอสักที อยากให้ฟรีเรื่อยไป
ไปอยู่ด้วยกันเลย
จุ๊บจิ๊บจ้ะแล้วพี่จุ๊บจิ๊บตอบว่า
ราศีสิงห์ทำไมต้องสิงห์
พี่เจเน็ตครับก็อยู่ในช่วงที่ไม่ได้บอกว่าพี่เขาใช้เงินจนเกินตัวนะครับแต่ว่าอยู่ในช่วงที่เขาลงทุนอยู่ ใช่ครับเขาซื้อที่ดินโปรเจกต์ของเขาว่าจะสร้าง
สองหลังอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ครับ
ทำห้องอัดแล้วก็เลี้ยงจะ
มันยังไม่เสร็จถูกไหม
ยังไม่
ก็เลยแบบ
เป็นช่วงลงทุน
ใช่ยังอยู่ในช่วงที่จ่ายอยู่
ใช่
ยังไม่ได้ใช่ครับก็เลยคิดว่าต้องเป็นพี่เจเน็ตแล้วตอนนี้เขาตึงมากด้วย
หมายถึงว่าเงินน่ะมันตึงมือ
หน้าเขาตึงมากเลย
หูเขาเราจะตามไป
คือตอนนี้ยังไงพี่ใจหัวเราะต้องดึงไว้เหรอ
ต้องดึงไว้
ครับ
หมอก็ดึงขึ้นเราก็หัวเราะลง
ลุงลองตอบว่าราศี
พิจิกทำไมต้องพิจิก
พิจิกจุ๊บจิ๊บ
จุ๊บจิ๊บเพราะอะไร
ทำไมจ๊ะ
เพราะว่าจุ๊บจิ๊บเนี่ยเป็นตลกจุ๊บจิ๊บ พ่อชื่อจ๋องเจ๋ง
พ่อเป็นแจ็คแม่เป็นจีมีที่ขายขนมจีบที่คลองจับที่ประจำรับจ้างโกนจุก
ชอบตลกพ่อลูกคู่นี้มันใช้จ่ายเยอะ มันชอบไปนู่นไปนี่เห็นในโซเชียลมันไปโผล่ที่นู่นโผล่ที่นี่อยู่ตลอดเวลาคือมันเป็นตลกที่ เหมือนกับชีพจรรองเท้า มันก็ไม่มีไม่ชีวิตเขาไม่มีเงียบนะเขามีงานอยู่ตลอดงานละครงานอะไรแต่อะไรเงี้ยก็ยังไม่เห็นมันขับรถดีๆมีบ้านใหญ่ๆมีอะไรสักทีก็ทำงานมานานเพราะค่าใช้จ่ายมันน่าจะเลี้ยงพ่อด้วยเพราะช่วงนี้พ่อมันหายไปนานแล้ว
แล้วอองโตตอบว่าราศี
ราศีกุมทำไมต้องกุม
คือจริงๆถ้า การใช้เงินอะผมเป็นคนที่ไม่ได้ใช้เงินแต่ผมมองว่า เป็นเรื่องการลงทุนมากกว่า ถ้าเกิดครั้งที่แล้วผมมาผมยังบอกว่าเป็นหนี้หลายสิบล้านอ่ะนี่ผมมาอัปเดตว่าหายไปครึ่งหนึ่งแล้ว
เฮ้ยโอ้เก่งมาก
หายไปครึ่งหนึ่ง
ผมนึกว่าเขายึดไปครึ่งหนึ่งแล้วนะ หายไปเนี่ยคืออะไร
ของในบ้าน ใช้หนี้ไปแล้ว
ใช้หนี้ไปครึ่งหนึ่งกี่ ปีหนึ่ง
ก็เกือบยังไม่ถึง
ยังไม่ถึงปีเฮ้ยคุณหมดไปเร็วนะ
ใช่ก็พยายามอยู่ก็ยังสู้อยู่ครับแต่ว่าถ้าเกิดว่าในเรื่องนี้ผมว่าก็เหมือนกันผมเชื่อว่าการลงทุนที่ดีมันคือไม่ใช่การเอาเงินทั้งหมดของเราไปใช้แต่ว่ามันคือการลงทุนกับเงินที่เราอาจจะยังไม่มีก็ได้เป็นเงินหุ้นส่วนเงินของธนาคารหรืออะไรก็ตามก็เลยมองว่าเราใช้เงินที่ เรายังไม่มีในการลงทุนก็เลยมองว่าอาจจะเป็นเราก็ได้
สุดยอด
จ้ะนะอาจารย์ลิงฟันทิ้ง
ราศีที่ในช่วงนี้ใช้เงินมือเติบคือราศี
ร่วมเปิดศึกโดย AIS 5G ซาบีน่ากิสชุดชั้นในเด็กจากซาบีน่า ไฟลายซักผ้าสูตรเข้มข้น Natural Origin เครื่องปรับอากาศ Carrier X Inverter Plus
อาจารย์ลิงฟันทิ้ง
ราศีที่ในช่วงนี้ใช้เงินมือเติบคือราศี ราศี กันครับ
อ๋อฉันเหรอ
ใช่ โอ้ย
ราศีที่ในช่วงนี้ใช้เงินมือเติบได้แก่ชาวราศีกัน นับตั้งแต่วันที่19 เมษายนที่ผ่านมา ยาวไป1 ปี ดาวดวงหนึ่ง คือดาวตัวแทนของความสำเร็จเนี่ยมันไปอยู่ในมุมอับนะชาวราศีกันจึงต้องระมัดระวังและตั้งสติ อย่าประมาท ของที่เคยได้มันอาจจะไม่ได้ ง่ายอย่างที่เคยมีเคยเป็นแล้วถ้าเกิดคิดอะไรรวดเร็วโดยไม่ไตร่ตรองมันจะพลาดชาวราศีกันเนี่ยมันเป็นสภาวะที่ราหูเนี่ยมาเล็งเลือนการเงิน เพราะราหูคืออะไร โลภะโทสะโมหะมันหลงทั้งนั้นเพราะฉะนั้นช่วงนี้มี2สถานหนึ่ง ประหยัด เพราะมันมีเหตุล่อลวงให้เรา F F F แล้วก็ต้องตามจ่าย 2. คนหยิบยืม เราก็เป็นช่วงดวงใช้เงินมือเติบไง มันไม่ได้ใช้แค่ส่วนตัวบางทีก็ให้คนอื่นแบ่งปันใช้เพราะเขายืมอะประมาทไม่ได้ 3. อะไรก็ตามที ที่เป็นเรื่องของการลงทุน เป็นเรื่องของการที่จะต้องใช้เงินก้อนใหญ่อย่าประมาทและช่วงนี้อันตรายเลยมันจะตัดสินใจผิดพลาดแล้วที่สำคัญอีกอย่างหนึ่งความล่อลวง อารมณ์ขั้นสูงสุดที่จะทำให้อยากใช้อยากจ่ายนู่นนี่นั่นช่วงนี้ต้องหยุดแต่คุณก็ต้องระวังให้ดีนะครับเพราะมันจะมีเหตุแห่งเงินที่ไปแล้วไปรับไม่กลับมาง่ายๆและที่จะเสริมทำให้เกิดเงินเกิดทรัพย์สุดยอดสีพึ่งสีปากเพราะราศีกันเนี่ยเป็นราศีที่คิดพูดอ่านเขียนจะเกิดทรัพย์ใช้สุดยอดสีพึ่งสีปาก ให้เป็นมหามงคลเสริมขวัญกำลังใจเอาละครับ ด้วยเหตุผลทั้งหมดทั้งมวลที่ว่ามานี้ จึงนำมาเป็นบทสรุปในทางโหราศาสตร์แบบฟันธงที่ว่า ราศีที่ในช่วงนี้ใช้เงินมือเติบได้แก่ชาวราศีกันฟันธงครับ
ใจเสียเลยอ่ะ
มีเงินตอนนี้ไม่เป็นหนี้แล้วที่บอก
ไม่ได้เป็นหนี้
ไม่เป็นหนี้แล้วหายไปกับอะไรอ่ะส่วนมากหายไปกับอะไร
การกุศล
การกุศล
ทุกคืน
เขามาขอ
ทำบุญทุกคืน
คือจริงๆตอนนี้ทำธุรกิจ
ทำอะไรบ้างจ๊ะ
ก็จะมีร้านอาหารแล้วก็
ชื่อ
อรรถรส
อรรถรสอยู่ตรงไหนอยู่
สุขุมวิท39
อร่อยมาก
ขอบพระคุณค่ะ
เมนูอะไรที่โดดเด่น
ไข่พะโล้
ไข่พะโล้
คือเป็นอาหารไทยๆ
ซึ่งเราไปซื้อมาจากในตลาดแล้วก็
แล้วมาตุ๋นต่อ
สุดยอด
ก็จะเป็นอาหารไทยชาววัง
คุณไปเรียนมา
ใช่ค่ะ
ไม่แต่อันนี้ก็คือเปิดมานานแล้วเนาะ
อันนี้เปิดมานานแล้วแล้วก็มีบาร์อยู่
ชื่ออะไรคะ
OFTR กับมูชัวบาร์
อยู่แถวไหน
สุขุมวิท31กับ24
อยู่แถวๆนั้นแหละแถวที่ทำงาน
แล้วก็มีที่หัวหินอยู่อะไรเงี้ย
หัวหินชื่ออะไรคะ
Pineapple Surf Club
อันนี้ต้องไป
แล้วตอนนี้ก็เงินหมดไปการเรียนเปล่าเรียนอาหาร
เรียนอาหารซึ่งอันเนี้ยก็เยอะใช้เงินไปกับทักษะ
เรียนเพื่ออะไร
ไม่มีเหตุผล
คือเราอยากมาเปิดร้านของเราเองหรือว่าวันหนึ่งเราอยากแบบว่าเอ้ยมีความรู้ด้านนี้เพื่อที่จะไปทำให้แฟนกินอะหรืออะไรยังไง
ไม่ได้คิดอย่างนั้นเลยแค่แบบว่า แค่รู้สึกว่าตัวเองไม่ได้มีทักษะอะไรอื่นน่ะ
เราก็เลยเพิ่ม
อยากจะเพิ่ม
ทำอาหารอยู่แล้ว
ไม่มี
ไม่มีเลยจากศูนย์
ก็แม่เราเวลาทำกับข้าวอ่ะ พูดแล้วจะร้องไห้เลย
ทำไมอ่ะ
ยังไง
ทำ10 รอบอ่ะ ก็10 รสอ่ะ
<laughs> แม่นะ
ใช่ก็เลยไปเรียนแบบให้มันเป็นทักษะอะไรเงี้ยแต่ว่าถามว่าเอาไปใช้อะไรไม่รู้
เรียนแค่คอร์สแรกก็ยังไม่พอยังต้องเรียนต่อไปอีก
ก็ตอนนี้ก็ต่อคอร์สขนมไปอะไรเงี้ยแล้วมันก็มีอย่างอื่นแบบ พวกไม่ได้มีประโยชน์พี่ลิงไปเรียนเทนนิสไปเรียนเปียโนอะไรเงี้ยได้แบบรู้ว่ามันไม่ได้ประโยชน์แต่ว่าก็
คือเป็นคนใฝ่เรียนใฝ่รู้
จ่ายเงินพวกนี้โอเคจ่ายเงินแบบว่าให้ใช้นม ให้เวลาเราไปปาร์ตี้ไปอะไรเราจ่าย
เดี๋ยวนี้ไม่ค่อยแล้วแล้วก็แต่ว่าแบบลูกน้องอะไรอย่างเงี้ยเรารู้สึกว่าลูกน้องเราแบบเวลาทำงานให้เราเยอะเวลาเราจะเลี้ยงเขาเราก็จะไม่ค่อยหรือว่าเขามีอะไรช่วยเหลืออย่างเงี้ยเราก็ไม่ค่อยคิดแบบไม่ค่อยได้คิดเล็กคิดน้อย
เราก็อยากจะให้เขาแหละนะเพราะว่าเขาทำงานให้เราเหนื่อยแล้วเราก็เลี้ยงน้องๆได้อ้าวโอเคก็ขอให้เราจะทำอะไรธุรกิจอะไรก็ขอให้ประสบความสำเร็จนะครับ AIS มอบซิมมงคลเบอร์ตระกูลหงส์มังกรคัดสรรอย่างดีโดยกูรูด้านศาสตร์ตัวเลขออกแบบและจัดวางตัวเลขในเบอร์โทรศัพท์นำความสำเร็จมามอบให้ด้วยนะครับมอบให้ด้วยนะครับผม
อย่างอาจารย์ลักษณ์ว่าไว้นะคะช่วงนี้น่าจะมีคนโทรมายืมเงินเยอะเปลี่ยนมาใช้เบอร์นี้เลยรับรองไม่มีคนตามทันอย่างแน่นอน
อ้าวและอาจารย์ยังฝากมาให้ด้วยนะครับสุดยอดสีพึ่งฟันธงพระคลังมหาสมบัตินะครับเงินทองจะได้ไหลมาแล้วก็อาณาถบิณฑิกะมหาเศรษฐีนะครับโชคลาภเงินทองมอบให้ด้วย
ขอบคุณค่ะ
ข้อนี้นะคะมีคนตอบถูก2คนค่ะนั่นก็คือไปปายแล้วก็นุกแต่ว่าไปปายตอบถูก2ข้อเพราะฉะนั้นไม่ต้องจับธง
เย้
รอบนี้นะคะคือรอบเงินขวัญถุงค่ะสนับสนุนโดย AIS 5G ครอบคลุมที่สุดเร็วที่สุดทั่วไทย ไม่ต้องจับแข่งกับใคร
ครับ
ตอบถูกคนเดียว2ข้อมากับดวงจริงๆนั่นก็คือปายปายนะคะคือผู้โชคดีค่ะได้รับเงินขวัญถุง 10,000 บาทจาก AIS 5G ครอบคลุมที่สุดเร็วที่สุดทั่วไทย
โชคดีไม่ไหว
รับไป 10,000ดูนี่ก็มาคู่กันจริงนะคราวที่แล้ว
สัปดาห์ที่แล้วนุกก็ได้
คราวนี้เป็นปาย
แต่สัปดาห์ต่อไปเป็นลุงสัปดาห์ต่อไปเป็นเฟิร์น
เฮ้ย
นี่ฟังมินนี่ดีกว่าไม่ให้ล่ะไม่ให้ล่ะ มินนี่พูดแล้ว
เอาดูว่าจะเป็นใครคุณผู้ชมขอบคุณทั้ง12 ราศีครับ
คุณผู้ชมนะคะสามารถติดตามความสนุกแบบนี้ย้อนหลังได้ทาง Facebook ศึก 12 ราศี YouTube Polyplus Entertainment และ Instagram Polyplus จัดให้ แล้วพบกันเป็นประจำนะคะทุกวันอาทิตย์เที่ยง 15
มาเช็คดวงกับเราแม่นที่สุดก่อนใครกับศึก 12 ราศีศึกนี้ศึกเดียวที่จะทำให้คุณรู้ลึกรู้ดี
รู้ในสิ่งที่คุณไม่เคยรู้มาก่อนสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
โพลิพัทจัดให้